หัวรบ 1,400 หัวพร้อมใช้งาน ทำนาโต้นั่งไม่ติดกลัวรัสเซียใช้อาวุธนิวเคลียร์หลังวากเนอร์เคลื่อนพลทั่วยุโรปแล้ว จากกรณีเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2566 มีรายงานว่าสถานการณ์ระหว่างรัสเซียและยูเครนระอุขึ้นมาอีกละลอกหลังจากนายเยฟเกนี ปริโกชิน หัวหน้านักรบรับจ้างกลุ่มวากเนอร์ได้โชว์รูปตนเองอยู่ในศูนย์บัญชาการกองทัพรัสเซียในเมืองรอสตอฟออนดอนแล้วและระบุว่านักรบของตนคุมฐานทัพของเมืองไว้ได้โดยก่อนหน้านั้นนายปริโกชินได้มีการให้คำมั่นว่าจะโค่นผู้นำของกองทัพรัสเซียซึ่งเขาและนักรบหลายหมื่นคนประกาศว่าพร้อมสู้จนตัวตายแต่ต่อมาทางกลุ่มวากเนอร์ได้มีการเคลื่อนพลกลับสู่แนวหน้าเพื่อต่อสู้กับยูเครนตามเดิมแล้วและทางด้านอเล็กซานเดอร์ ลูกาเชนโกผู้นำเบลารุสกำลังเจรจากับนายปริโกชินเพื่อยุติความขัดแย้งและปูตินก็ตกลงที่จะพูดคุยด้วยจนในเวลาประมาณ 21 นาฬิกาสื่อของรัสเซียรายงานว่าปริโกชินจะเดินทางไปเบลารุสและคดีความทางอาญาเกี่ยวกับการกบฏของเขาและกองกำลังวากเนอร์จะถูกยกเลิกทั้งหมดโดยเมื่อวานนี้ 25 มิถุนายน 2566 เว็บไซต์ท็อปคอได้มีการรายงานว่าสำนักข่าวลาริพับลิกาเปิดเผยว่านาโต้กลัวการใช้อาวุธนิวเคลียร์ของมอสโกเพราะ PMC Wagner โดยมีรายละเอียดระบุว่าเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนตัวแทนของกลุ่มนาโต้ได้มีการติดต่อกับกระทรวงกลาโหมรัสเซียเนื่องจากสถานการณ์ที่ยากลำบากในปัจจุบันเกี่ยวกับ Wagner PMC ความสนใจของพันธมิตรแอตแลนติกเหนือในขณะนี้ถูกตรึงไว้กับส่วนหนึ่งของศักยภาพด้านนิวเคลียร์ของสหพันธรัฐรัสเซียข้อความนี้เขียนโดยหนังสือพิมพ์ฝ่ายซ้ายของอิตาลีลาริพับลิกาซึ่งเป็นเจ้าของโดยกลุ่มสื่อ GEDI Gruppo Editorial ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม Exor ซึ่งเป็นตระกูลอันเนลลี่ที่มีอำนาจของมหาเศรษฐีตามเอกสารเผยแพร่รัสเซียมีหัวรบนิวเคลียร์ 1.4 พันหัวรบที่พร้อมใช้งานทันทีในเวลาเดียวกันเสาทางทหารของ Wagner PMC กำลังเคลื่อนที่ไปทั่วยุโรปของดินแดนสหพันธรัฐรัสเซียดังนั้นนาโต้จึงเร่งให้มอสโกรับรองว่ากลุ่มและกองกำลังไม่มีบทบาทใดๆในการกระทำที่กลุ่มกบฏตัดสินใจดังนั้นตะวันตกจึงแสดงให้เห็นว่าพวกเขากลัวปฏิกิริยาที่อาจจะเกิดขึ้นจากผู้นำรัสเซียและในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะโน้มน้าวให้สหพันธรัฐรัสเซียมีส่วนร่วมในการปลดเยฟกินี ปริโกชินเมื่อวันก่อนเราเตือนคุณว่าในวันนี้การเดินขบวนแห่งความยุติธรรมโดย PMC Wagner ไปยังมอสโกสิ่งพิมพ์ปรากฏบนเว็บที่พูดถึงการจับกุมโดย Wagner ของสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารในดินแดนของสหพันธรัฐรัสเซียซึ่งมีนิวเคลียร์สามารถเก็บอาวุธได้นอกจากนี้ยังเป็นที่น่าสังเกตว่าตามที่ประธานาธิบดีเซอร์เบียอเล็กซานดาร์ วูชิชนอกจากนี้ยังเป็นที่น่าสังเกตว่าตามที่ประธานาธิบดีเซอร์เบียอเล็กซานดาร์ วูชิชการมีส่วนร่วมและการสนับสนุนการจลาจลของ Wagner PMC ด้วยหน่วยงานข่าวกรองต่างประเทศที่ต่อต้านเจ้าหน้าที่รัสเซียที่ชอบด้วยกฎหมายนั้นไม่อาจปฏิเสธได้ทั้งนี้ยังมีรายงานว่า Wagner มีแผนเตรียมที่จะยึดโกดังเก็บอาวุธนิวเคลียร์โดยหน่วยจู่โจมได้เข้าใกล้กับชานเมืองโบริโซเกรฟแคว้นโบโรเนสมีสถานที่เก็บอาวุธนิวเคลียร์ที่เรียกว่า Object 3754 นายดมิทรี เมดเวเดฟ รองประธานสภาความมั่นคงรัสเซียระบุว่าการพัฒนาของเหตุการณ์แสดงให้เห็นว่าผู้นำวากเนอร์มีแผนการปฏิวัติแบบจัดฉาก โลกจะถูกทำลายล้างหากอาวุธนิวเคลียร์อยู่ในมือของพวกเขา วิกฤตจะไม่จำกัดอยู่เพียงประเทศใดประเทศหนึ่ง ตามที่มีการปล่อยข่าวปลอมในโซเชียลเน็ตเวิร์กว่ามีการอพยพของบุคคลสำคัญบินหนีออกจากชานเมืองกรุงมอสโกนั้น เขาปฏิเสธเพราะทุกคนยังปฏิบัติหน้าที่ของตนตามปกติ